ในโลกที่เต็มไปด้วยความหวังและความฝัน เรื่องเสรีภาพทางการเงิน พวกเขาขายบ้าน กู้เงิน และทุ่มทุกสิ่งที่มีทั้งหมด เพื่อคำสัญญาจากผู้หญิงคนหนึ่ง ที่บอกว่าเธอจะเปลี่ยนอนาคตของเงินตราไปตลอดกาล
We will be the biggest out there and we will write history. And the cryptocurrency community will have to rewrite philosophy.
นี่คือเรื่องราวของดร. Ruja Ignatova หรือที่ทุกคนรู้จักกันในฉายา Crypto Queen ผู้ที่สง่างามที่ก้าวขึ้นเวทีท่ามกลางไฟสปอตไลท์และเสียงปรบมือท่ามกลางแฟนๆและผู้ติดตามคนอื่นๆ แต่เมื่อโลกเริ่มตั้งคำถาม เธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
That anyone who has information about Ignatova's whereabouts.
นี่คือเรื่องราวที่ไม่ได้เป็นเพียงการฉ้อโกงมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ แต่คือบาดแผลในหัวใจของครอบครัวนับไม่ถ้วน และเป็นปริศนาที่เจ้าหน้าที่สืบสวนทั่วโลกยังคงไล่ตาม เมื่อการค้นหาความจริงเกี่ยวพันกับเงิน อำนาจ และความไว้วางใจ ทุกเบาะแสคือการเดิมพันด้วยชีวิต จุดกำเนิดของ OneCoin หากเราลองย้อนกลับไปในช่วงปลายปี 2010 เป็นช่วงที่โลกคริปโตกำลังเติบโตผ่านบิตคอยน์และความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีบล็อกเชนนั้นยังไม่เป็นที่ประจักษ์ในคนหมู่มาก ทำให้เกิดช่องว่างสำหรับการหลอกลวงลงทุนในเทคโนโลยีใหม่นี้ Ruja Ignatova และคาร์ล กรีนวูดอยู่ในช่วงสะสมประสบการณ์ในแวดวงการเงินและ MLM หรือที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่าย ซึ่งต่อมากลายเป็นรากฐานของ OneCoin การหลอกลวงแบบแชร์ลูกโซ่ และมันอ้างตัวเป็นคริปโตเคอเรนซีในแบบที่ทุกคนคาดไม่ถึง หากลองนึกภาพตามนะครับ ในปี 2014 เรายืนอยู่ในงานสัมมนาที่เวมบลีย์อารีนาในลอนดอน ผู้คนนับพันตื่นเต้นกับโอกาสครั้งใหม่ บนเวทีมีผู้หญิงคนหนึ่งในชุดราตรี เธอชื่อว่า Ruja Ignatova หรือที่โลกจะเรียกเธอว่า Crypto Queen เธอพูดด้วยความมั่นใจว่า OneCoin คืออนาคตของโลกการเงิน คริปโตเคอเรนซีที่จะโค่นบิตคอยน์และจะเปลี่ยนชีวิตทุกคนให้ร่ำรวยได้ในพริบตา
And I do not believe that any other cryptocurrency competitor, whatever we call them, has such a view on the future and what's coming up.
รูจาคือผู้หญิงที่ดูเหมือนจะมีทุกอย่าง เธอเกิดในบัลแกเรียเมื่อปีคศ 1980 จบปริญญาตรีด้านกฎหมายจาก University of Oxford และปริญญาเอกจาก University of Konstanz ในประเทศเยอรมนี เธอเคยทำงานให้กับ McKinsey and Company บริษัทที่ปรึกษาชั้นนำที่ทุกคนในแวดวงการเงินรู้จัก เธอพูดได้หลายภาษา ดูฉลาด สง่างาม และมีเสน่ห์ สิ่งที่ทำให้ทุกคนหลงใหลก็คือ เธอเป็นเหมือนกับตัวแทนของความสำเร็จที่ทุกคนอยากจะเป็น แต่เบื้องหลังภาพลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบนั้น รุจากำลังวางแผนอะไรบางอย่าง เธอก่อตั้ง OneCoin เมื่อปีคศ 2014 โดยจดทะเบียนบริษัทในดูไบและเบลีซภายใต้ชื่อ OneCoin Limited และ One Life Network Limited
This is Dr. Ruja Ignatova,
เธออ้างว่า OneCoin จะเป็นคริปโตเคอเรนซี
and this is a video message for the Leadership Summit on Islamic Finance and Cryptocurrency.
ที่จะปฏิวัติ วงการ และเมื่อหลายๆคนที่ได้ยินเรื่องราวของโปรเจกต์นี้
I'm very, very sorry that I cannot be with you today, but I still would like to say a few words.
ต่างก็ขนลุกไป ด้วยความตื่นเต้น แต่ ความจริง มันกลับไม่มีอะไร OneCoin ไม่มีบล็อกเชน ไม่มีระบบการขุด ไม่มีมูลค่าที่แท้จริง สิ่งที่มันมีก็คือคำสัญญา และระบบที่ออกแบบมาเพื่อดึงเงินออกจากกระเป๋าของคุณ OneCoin ขยายตัวอย่างรวดเร็วด้วยโครงสร้างแบบ Multi-Level Marketing หรือ MLM จะให้ยกตัวอย่างก็คือคุณจ่ายเงิน 100,000 บาท เพื่อซื้อแพ็กเกจการศึกษา ที่สัญญาว่าจะให้โทเค็นสำหรับการขุด OneCoin และถ้าคุณชวนเพื่อนมาซื้ออีก คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่น และเพื่อนของคุณก็ต้องชวนคนอื่นต่อๆไปเรื่อยๆ เหมือนกับพีระมิดที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง คนที่อยู่ด้านบนสุดอย่างรุจาและผู้ร่วมก่อตั้งก็จะรวยขึ้นเรื่อยๆ วิธีการที่ลูกข่าย MLM ใช้นั้นไม่ได้เป็นการผลักดันให้ผู้คนมาซื้อเหรียญโดยตรง แต่พวกเขาทำการขายแพ็กเกจซึ่งมีหลายระดับและหลายราคาตั้งแต่หลักร้อยไปจนถึงหลักแสน ผู้ซื้อจะได้โทเค็นหรือสิทธิ์ในการขุด OneCoin ตามแพ็กเกจที่ซื้อ บริษัทอ้างว่าโทเค็นในแพ็กเกจจะถูกนำไปใช้ในการขุด OneCoin หรือจะแลกเป็นเหรียญก็ต่อเมื่อมีการเปิดตลาด แต่จริงๆ แล้วรายได้หลักของลูกข่าย MLM ไม่ใช่ราคาของเหรียญ OneCoin ที่เพิ่มขึ้นแต่อย่างใด แต่มันคือการชักชวนคนใหม่ให้ซื้อแพ็กเกจเพื่อรับค่าคอมมิชชั่นจากการชักชวน และเทคนิคที่สำคัญเลยก็คือการใช้เวทีสัมมนาขนาดใหญ่ พรีเซนเตอร์ที่ดูน่าเชื่อถือ และการพูดโน้มน้าวใจที่ทำให้รู้สึกว่า ต่อให้เราตกรถจากบิตคอยน์เราก็ยังสามารถซื้อ OneCoin ได้ เพราะว่าเหรียญ OneCoin ราคาอาจจะสูงกว่าบิตคอยน์เป็นร้อยเท่าในอนาคต ความสำเร็จของดร. Ruja Ignatova นั้นจริง ๆ แล้ว เธอไม่ได้ทำมันด้วยตัวเองคนเดียว แต่เธอยังมีผู้ช่วยที่เป็นเหมือนกับมันสมอง หรือจอมวางแผนทางการตลาดให้กับเธอ นั่นก็คือนายคาร์ลเซบาสเตียนกรีนวูดเขาเป็นนักการตลาด MLM มือฉมังจากสวีเดน และมีประสบการณ์ในวงการนี้มานาน และรู้วิธีโน้มน้าวใจคนเป็นอย่างดี เขาคือคนที่ทำให้ OneCoin เข้าถึงทุกมุมโลก ตั้งแต่ยุโรป เอเชีย แอฟริกา ไปจนถึงอเมริกา และในประเทศไทยเองก็ไม่รอดเหมือนกัน นายคาวและทีมของเขานะครับดึงดูดนักลงทุนนับพันคน มีรายงานว่าเหยื่อในไทยสูญเสียเงินรวมกันหลายร้อยล้านบาท ทว่าสิ่งที่ทำให้ OneCoin น่ากลัวคือการออกแบบที่ชาญฉลาด พวกเขาสร้างแพลตฟอร์มภายในที่เรียกว่า XCoinX ซึ่งอ้างว่าเป็นที่สำหรับซื้อขาย OneCoin แต่จริง ๆ แล้วมันถูกควบคุมโดยบริษัท คุณแทบจะถอนเงินออกมาไม่ได้ และถ้าถอนได้ก็ต้องผ่านเงื่อนไขที่ซับซ้อน
มันปิดกระดานเมื่อประมาณกลางเดือนมกราคม60นะบอกว่าจะเอาบริษัทเข้าตลาดหุ้น
อืม
แล้วมันได้เข้าไหมก็ไม่ได้เข้า แล้วบอกว่าจะเปิดกระดานพฤษภาคม60
อืม
ก็ไม่ได้เปิดอีกอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็มันก็มาเห็นในเฟซนู่นเลื่อนยาวเลยเมษายน61มันไม่ใช่แล้วไง
อืม
ในช่วงปีคศ 2014 ถึง 2016 OneCoin ทำเงินได้กว่า 4,000 ล้านยูโร หรือประมาณ 150,000 ล้านบาท จากนักลงทุนกว่า 3.5 ล้านคนทั่วโลก กำไรของบริษัทนั้นอยู่ที่ประมาณ 2.7 พันล้านยูโร คำถามที่ตามมาก็คือ เงินจำนวนทั้งหมดเนี่ยไหลไปที่ไหน บ้างก็บอกว่าส่วนใหญ่ถูกโอนไปในบัญชีลับในดูไบและที่อื่นๆที่ไม่มีใครตามได้ บ้างก็บอกว่ามันไปเข้ากระเป๋าของคนเพียงไม่กี่คนเท่านั้น จุดเริ่มต้นของรอยร้าวและคำถาม เมื่อนักลงทุนบางคนสงสัยว่าทำไมเขาถึงถอนเงินไม่ได้ ทำไม OneCoin ไม่มีให้เทรดในตลาดคริปโตสาธารณะ นักวิเคราะห์คริปโตและบล็อกเกอร์เริ่มออกมาเตือนว่า OneCoin นั้นไม่มีบล็อกเชน ซึ่งเป็นหัวใจของคริปโตเคอเรนซีที่แท้จริง พวกเขาค้นพบว่า OneCoin ใช้ฐานข้อมูลภายในที่ถูกควบคุมโดยบริษัท และโทเค็นที่นักลงทุนได้รับนั้นก็ไม่มีมูลค่าในโลกจริง แต่กระนั้นความพยายามของบล็อกเกอร์เหล่านี้กลับไม่เป็นผลเท่าไหร่นัก การแฉเหล่านี้ยังไม่แพร่หลายมาก เป็นเพราะว่ารุจาใช้ลูกข่าย MLM หรือสมาชิกที่ได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการชักชวน มาช่วยเป็นกองทัพนักเลงคีย์บอร์ด เพื่อปกป้องและโจมตีผู้วิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลมีเดีย และในขณะนั้นเราก็ได้เห็นเพจนักเชียร์ OneCoin ตัวยงอีกด้วย ในเดือนตุลาคมปีคศ 2017 ดร.รุจาจัดงานครั้งใหญ่ที่ลอนดอน เธอยังคงพูดด้วยความมั่นใจเหมือนเดิม โดยพูดว่า OneCoin นั้นจะเป็นคริปโตเคอเรนซีที่จะครองโลก และเป็นโอกาสสำหรับทุกคนในการชำระเงินทั่วโลก เพื่อสร้างความตื่นเต้นและดึงดูดนักลงทุนใหม่
The next year will be all about merchants, attracting merchants, sign merchants up, and then create attractive ways for merchants to sell their goods to our members, but also outside the network.
งานนี้ใช้เพื่อโปรโมท OneCoin ในฐานะคริปโตเคอเรนซีที่ง่ายต่อการใช้งานสำหรับทุกคน และกระตุ้นให้สมาชิก MLM ชักชวนคนอื่นๆเข้าร่วมอีก แต่เพียงไม่กี่วันหลังจากนั้น เธอก็นั่งเครื่องบินจากโซเฟียไปเอเธนส์และหายตัวไปแบบปริศนา ไม่มีใครรู้ว่าเธอหายไปไหน บางคนบอกว่าเธอหนีไป บางคนบอกว่าเธอถูกสั่งเก็บ แต่ที่แน่ๆ เธอกลายเป็นเงามืดที่ไม่มีใครตามเจอ ทิ้งให้downline ทั่วโลกรอคอยคำสัญญา ว่าพวกเขาจะถอนเหรียญออกมาใช้งานได้หรือไม่
We're here today to discuss Ruja Ignatova and to announce that she's been added to our 10 most wanted fugitives list.
การสืบสวนของเจ้าหน้าที่และหลักฐานสำคัญ การสืบสวนของเจ้าหน้าที่ที่เต็มไปด้วยความพยายามและอุปสรรคหลังจากที่รูจาหายตัวไปในปีคศ 2017 เจ้าหน้าที่จากหลายประเทศเริ่มรวมตัวกันเพื่อสืบสวนอย่างจริงจัง โดยเฉพาะ FBI ในสหรัฐ ยูโรโพลในยุโรป และตำรวจบัลแกเรียที่เป็นเหมือนบ้านเกิดของรูจาเอง การสืบสวนเริ่มต้นจากคำร้องเรียนของเหยื่อที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในปีคศ 2018 ตำรวจบัลแกเรียบุกค้นสำนักงานของ OneCoin ในโซเฟีย และยึดเซิร์ฟเวอร์ เอกสารทางการเงิน และหลักฐานทางดิจิทัลจำนวนมาก หลักฐานชิ้นสำคัญที่พบก็คือ ฐานข้อมูล SQL ที่แสดงให้เห็นว่า OneCoin นั้นไม่มีบล็อกเชนอยู่จริง แต่เป็นเพียงระบบฐานข้อมูลแบบง่ายๆ ที่ควบคุมโดยบริษัทเพื่อจัดการโทเค็นที่ไม่มีมูลค่า นอกจากนี้ยังมีบันทึกการโอนเงินนับพันล้านยูโรไปยังบัญชีลับในดูไบ สวิตเซอร์แลนด์ และฮ่องกง ซึ่งเป็นหลักฐานชัดเจนของการฟอกเงินอีกด้วย FBI ในสหรัฐเริ่มต้นปฏิบัติการสืบสวนจากเส้นทางการเงิน โดยร่วมมือกับสรรพากร และพวกเขาตามรอยธุรกรรมคริปโตและการโอนเงินผ่านธนาคาร พบว่ามีเงินกว่า 400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถูกฟอกผ่านทนายความอย่างนายมาร์ค สกอต ซึ่งเป็นหลักฐานที่นำไปสู่การจับกุมเขาในภายหลัง นอกจากนี้ยังมีการให้การของพยานภายใน เช่น นายคอนสแตนติน อิกนาโตวา หรือน้องชายของรูจา ที่ถูกจับในปี 2019 โดยเขานั้นตกลงให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ และกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เขาเปิดเผยโครงสร้างองค์กรแชร์ลูกโซ่ที่ซับซ้อนนี้ รวมถึงการประชุมลับ และวิธีที่รูจาควบคุมทุกอย่างจากเบื้องหลังอีกด้วย หลักฐานอีกชิ้นที่สำคัญก็คืออีเมล และเอกสารภายในที่รั่วไหลออกมา แสดงให้เห็นว่ารูจาและทีมรู้ดีว่า OneCoin นั้นเป็นการหลอกลวง อีเมลที่รูจาสั่งให้สร้างตัวเลขกำไรปลอม เพื่อหลอกนักลงทุน และบันทึกการประชุมที่หารือเกี่ยวกับการหลบหนีหากความลับแตก นอกจากนี้ยังมีวิดีโอจากงานสัมมนาที่รูจาโปรโมท OneCoin อย่างโจ่งแจ้ง ซึ่งถูกใช้เป็นหลักฐานในศาลเพื่อพิสูจน์เจตนาฉ้อโกงอีกด้วย การสืบสวนยังเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีขั้นสูง เช่น การวิเคราะห์ข้อมูล Big Data เพื่อตามรอยการโอนเงิน และการใช้ AI เพื่อตรวจสอบเอกสารปลอมที่ใช้ในระบบ MLM แต่เจ้าหน้าที่นั้นก็เจออุปสรรคครั้งใหญ่ คือการที่ OneCoin มีเครือข่ายในประเทศที่มีกฎหมายหละหลวมทำให้การตามเงินนั้นเป็นไปด้วยความยากลำบาก การตามรอยและการล่มสลาย
Ruja Ignatova of OneCoin has been put on the 10 most wanted list. Big reward is being offered.
หลังจากรวบรวมหลักฐาน เจ้าหน้าที่เริ่มตามรอยตัวการหลัก ซึ่งนั่นก็คือนายคาร์ลกรีนวูดที่มีเส้นทางทางการเงินมาสู่ประเทศไทย เขาถูกจับกุมที่จังหวัดชลบุรี ในเดือนกรกฎาคมปีคศ 2018 โดยตำรวจไทยนั้นร่วมมือกับ FBI หลังจากที่หลบหนีมาหลายเดือน การจับกุมนี้มาจากการสืบสวนที่ตามรอยการโอนเงินจาก OneCoin ไปยังบัญชีส่วนตัวของเขาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นายคาร์ลรับสารภาพในปีคศ 2022 และถูกตัดสินจำคุกทั้งหมด 20 ปี พร้อมจ่ายค่าชดเชยเป็นเงินถึง 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนคอนสแตนติน อิกนาโตวาถูกจับที่สนามบินลอสแองเจลิสในปีคศ 2019 ขณะพยายามหนีไปยุโรป การจับกุมนี้เกิดจากการตามรอยเที่ยวบินและการสื่อสารทางโทรศัพท์ เขาให้ความร่วมมือและเปิดเผยข้อมูลที่นำไปสู่การจับกุมคนอื่นๆ เช่น อิรินา ดิลกินสกา หัวหน้าฝ่ายกฎหมายที่ถูกจับในปี 2023 และถูกตัดสินจำคุก 4 ปีในปีคศ 2024 แต่การตามรอยรุจาคือส่วนที่ยากที่สุด เจ้าหน้าที่ตามรอยเธอจากเที่ยวบินสุดท้ายไปเอเธนส์ในปีคศ 2017 จากนั้นมีรายงานว่าเธออาจหนีไปเยอรมนีหรือดูไบโดยใช้หนังสือเดินทางปลอม แม้ว่าทาง FBI ได้ใช้เทคโนโลยีจดจำใบหน้าและตามรอยการโอนเงินของเธออย่างจริงจัง แต่ก็ต้องคว้าน้ำเหลว ในปีคศ 2022 ทาง FBI ยังไม่ยอมแพ้ พวกเขาตั้งรางวัลนำจับนางรูจาเป็นเงินสูงถึง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 3 ล้านบาท และเพิ่มเธอใน 10 รายชื่อผู้ต้องหาที่รัฐบาลต้องการตัวมากที่สุด แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่พบร่องรอยอะไรเลย มีข่าวลือจากแหล่งข่าวในบัลแกเรีย บอกว่าเธออาจถูกฆาตกรรมบนเรือยอชต์แต่ไม่มีหลักฐานยืนยัน บางแหล่งบอกว่าเธอเปลี่ยนชื่อและศัลยกรรมใบหน้า และซ่อนตัวในรัสเซียหรือตะวันออกกลาง การตามรอยยังคงดำเนินต่อไป โดยใช้ข้อมูลจากพยานและการสอดแนมดิจิทัล แต่จนถึงปีคศ 2025 ตอนนี้ สถานที่ที่เธออยู่ก็ยังคงเป็นปริศนา
This is the biggest event you will see.
ผลกระทบและเหยื่อในประเทศไทย
เขาอ้างว่าเขาจะเป็นที่หนึ่งของโลก ไม่ใช่เป็นผู้ลงทุนอย่างเดียว เขาหลอกให้เราทำสายงานชักชวนลงทุนOneCoinอีกทีหนึ่งด้วย
ต่อมาการลงทุนในกลุ่มสกุลเงิน OneCoin ไม่สามารถที่จะปันผลกำไรหรือว่าแลกเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ตามที่โฆษณาไว้ทำให้เกิดความเสียหายจำนวนมาก มูลค่ากว่า 500 ล้านบาท
OneCoin ทิ้งรอยแผลเป็นไว้ไม่น้อย และมีเหยื่อหลายพันคนในไทยที่สูญเงิน ตั้งแต่หลักหมื่นไปจนถึงหลักล้านบาท บางคนเสียบ้าน บางคนเสียครอบครัว มีเรื่องเล่าจากเหยื่อคนหนึ่งในกรุงเทพที่เล่าว่าเธอลงทุนเงินไป 5 ล้านบาท เพราะเชื่อคำสัญญาของตัวแทนที่บอกว่า OneCoin จะทำให้คุณรวยได้ใน 6 เดือน สุดท้ายเธอสูญเสียทุกอย่าง และต้องกลับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ส่วนหน่วยงานในไทยอย่างสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.ออกคำเตือนเกี่ยวกับ OneCoin และสั่งระงับการดำเนินการของตัวแทนในประเทศไทย แต่สุดท้ายนั้นเงินส่วนใหญ่ที่ถูกหลอกไป ไม่เคยถูกกู้คืนมาได้แม้แต่บาทเดียว
Why do you do this? Because you say you're wanting to protect people and all the rest of it, but you're actually hurting.
No, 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 no. This is a scam. Do you understand what I'm saying?
No, I
You have no chance.
believe it is. I do not believe it is 100% in my heart. I do not believe it is a scam.
It took about 3 months for it to really register and comprehend the information he gave me. And I was questioning, where is the blockchain? I want more information. And I just kept on at it. And eventually a voice note came back saying, Jen, the blockchain, OneCoin's blockchain, is a SQL server with OneCoin's technology at the back end of it. As soon as I heard the words SQL server, I knew then, instantly, that this was a fraud. Because a SQL server cannot create digital currency. My legs went to jelly. I fell to the floor and just, I don't even know what came out of my mouth actually. It was like a scream, because, and it just wasn't just my dad's money at this point. It was friends and family.
คดี OneCoin นะครับไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของการหลอกลวง แต่มันคือบทเรียนเกี่ยวกับความไว้วางใจและความโลภ Ruja และทีมของเธอ ใช้ความฝันของคนธรรมดา เป็นเครื่องมือในการสร้างอาณาจักรของตัวเอง แต่เมื่อมันพังทลายลง สิ่งที่เหลืออยู่คือซากปรักหักพังด้านการเงิน และความเจ็บปวดของเหยื่อทั่วโลก วันนี้ Ruja Ignatova ยังคงเป็นปริศนา เธออาจจะกำลังใช้ชีวิตหรูหราในไหนสักแห่ง หรืออาจจะเหลือแต่ชื่อ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือคดี OneCoin ได้เปลี่ยนมุมมองของโลกต่อคริปโตเคอเรนซีไปตลอดกาล มันทำให้หลายประเทศออกกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้น และทำให้คนตระหนักว่าโลกของคริปโตไม่ได้มีแต่โอกาส แต่ยังมีความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่อีกด้วยหากคุณสนใจและชอบเรื่องราวลึกลับและสารคดีคริปโตแบบเจาะลึก อย่าลืมกดติดตามช่อง Siam Blockchain กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดี